สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ แม่หมอก็มาในคลิปแบบ random อีกแล้วนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะ move on ไปจากเราแล้วหรือยังนะคะณเวลานี้ช่วงนี้นะคะ แล้วความคิดของเขาเนี่ยนะคะเขาคิดยังไงนะคะ มีความรู้สึกยังไงต่อเราณช่วงนี้บ้างคิดอะไรเกี่ยวกับเราช่วงนี้บ้างนะคะอ่าถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดพลังงานของคนคนนั้นกันเลยค่ะ ให้คุณนะคะนึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็ส่งพลังงานนะคะมายังไพ่สำรับนี้เลยนะ เราจะมาเช็คพลังงานของเขากันค่ะ เขา move on จากเราไปแล้วหรือยังอ่ะ เขา move on จากเราไปแล้วหรือยังคะตอนนี้ โอเคมาแม่หมอขอห้าใบ The World The Star Chariot Five of Swords อ่า สำหรับ ชาว Random นี่นะคะ คนคนนั้นเขา move on จากเราไปแล้วหรือยังนะ จะว่า move on นะคะ มันก็ยังไม่ move on สักทีเดียวนะ คือแบบว่าภายในใจเขานะคะ มันคงยังมีความคิดถึงเราอยู่นะ มีความระลึกนึกถึงอาจจะเป็นการนึกถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ย ความทรงจำที่เคยมีร่วมกันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ถึงแม้ว่าพวกคุณอาจจะจบกันไปด้วยการไม่เข้าใจหรือขัดแย้งอะไรกันบางอย่างก็เหอะนะ บางทีความทรงจำอะไรต่างๆนะคะ มันมันก็ยังคงอยู่ไง ยังยังยังอยู่ในความทรงจำของเขาอยู่ในความคิดของเขาตลอดเวลาปะปนไปกับความคิดถึงคุณบ้างอะไรในเวลาเนี้ยนะ เออถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาอาจจะแบบว่า เออเขาเขาแม่หมอดูดูแล้วเขาก็อาจจะยังไม่มีใครนะที่ที่คุยเป็นเป็นจริงเป็นจังนะช่วงนี้เวลานี้ยังคงมีความแบบว่ารักอิสระอยู่นะคะ ยังคุยกับใครก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้มีมีการจริงจังกับใครในความสัมพันธ์เท่าไหร่นะสำหรับเออพลังงานส่วนใหญ่นะคะ ที่มาดูแรนดอมนี้นะคะเออพวกคุณอาจขัดแย้งหรือจบกันไป เพราะว่าความแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยในหลายๆด้านเลยอะไรเงี้ยเขาซึ่งเขาก็ยังเออ เขาเขาเขา move on ไประดับหนึ่งอะค่ะเขา move on เป็นในในระดับหนึ่งใน ในสิ่งที่เขาแสดงหรือความรู้สึกอะไรของเขาเงี้ยเออก็ตามแต่เงี้ยเขาเขา move on ไประดับหนึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันในความคิดของเขายังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณอยู่ประมาณเนี้ย อืมถามว่า move on ไหม มีมีความ move on ไปแล้วค่ะ มีความ move on ไปแล้ว แต่ว่ามันมันมันไม่ใช่ว่า move on แบบตัดแล้วตัดเลยอะไรเงี้ยเออคุณคุณนึกออกใช่ไหมคุณเข้าใจใช่ไหมว่ามันมันอาจจะ move on ในการใช้ชีวิตอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าในความทรงจำในความคิดของเขาอะค่ะมันยังคงไม่ลืมคุณยังคงคิดถึงนึกถึงเออ วันเก่าๆความทรงจำเกี่ยวกับคุณอะไรประมาณอย่างเงี้ยอยู่เออนั่นแหละคือคือประมาณนี้แหละอ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้นะคะเรา เดี๋ยวเราจะมาดูบ้างดีกว่าว่าแล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณล่ะคะเออ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณล่ะคะตอนเนี้ย แม่หมอก็ขอห้าใบเหมือนเดิมค่ะ ความความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ค่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง เออมา คิดอะไรเกี่ยวกับคุณ โอ้ มีสิบถ้วยมานะคะ Queen of Swords เนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ยเขาก็ยังคิดถึงคุณนะแม่หมอว่าเขาอาจจะ move on ในการใช้ชีวิตหรือการกระทำอะไรของเขาภายนอกอะไรเงี้ย แต่ว่าเขายังไม่ลืมคุณนะคะ ยังคงมีความคิดถึงคุณนะนึกถึงคุณนี่ไง ยังเก็บความทรงจำอะไรเก่าๆไว้ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องคุณ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เศร้าไง เออ มันไม่ได้มาในรูปแบบของอาการแบบว่าคิดคิดมากคิดถึงจนยึดติดจนเศร้าอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ไง มันมันมีการแบบว่าแอบเก็บ แอบเก็บความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับคุณ เก็บความทรงจำเกี่ยวกับคุณไว้ในใจ คือ คือเราจบกันนะมันไม่จำเป็นที่ต้องลืมเรื่องทุกๆอย่างใช่ไหมล่ะ เออ ไม่จำเป็นที่ต้องลืมเรื่องทุกๆอย่างของของของกันและกันไปจนหมดสิ้นอะไรเงี้ย มันก็ยังคงหลงเหลือ เออ ความทรงจำดีๆ แต่เขาก็คิดแล้วแหละว่าคุณน่ะ คงจะตัดเขาแน่นอนและตัดแบบตัดจริงๆและอะไรอย่างเงี้ย เออ คงคงไม่มีทางที่จะกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้วอะไรประมาณนี้ เออ เขาก็น่าจะคิดถึงวันที่พวกคุณมีความสุขกันนะ เออ อะไรแบบนี้ คิดถึงวันเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ อะไรแบบนี้ค่ะ เออ ประมาณนี้แหละคือสิ่งที่เขานะคะคิดเกี่ยวกับเรื่องคุณ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณก็คงจะไปมี เออครอบครัวใหม่และมีคนรักใหม่และอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เออ อ่ะโอเค เดี๋ยวคราวนี้นะคะทีเรามาดู ทีนี้เรามาดูลัคนาราศีบ้างดีกว่าเนาะ ชาว Random นี่นะคะ จะมีพลังงานส่วนใหญ่จะเป็นชาวราศีอะไรกันบ้างคะ ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณนะคะ ให้รับแต่พลังงานบวกบวกพลังงานดีๆไปค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ เพื่อจะให้แน่ใจว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองจริงๆ ก็จะมีชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ ชาวราศีเมษนะคะธาตุไฟ และชาวราศีกรกฎธาตุน้ำค่ะ อ่า นี่นะคือราศีที่อาจจะมีอยู่ในพวกคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ชาว Random ในวันนี้นะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆการรับชมและทุกๆการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ